บทที่หนึ่ง ขุนชาญอรรถการ ทนายชราประจำตระกูลสุริเยน ได้ก้าวเข้าไปในห้องรับแขกของบ้านชื่นชีวา ตามคำเชื้อเชิญของเด็กรับใช้ ซึ่งท่านขุนก็ได้พบว่าสองสามีภรรยาเจ้าของบ้านนั้น ได้นั่งอยู่ในห้องนั้นพร้อมหน้า คุณประนตและคุณนายพนอนวกิจ ยิ้มต้อนรับ พร้อมกับยกมือขึ้นทำความเคารพแขกสูงอายุของเขา เชิญท่านขุนนั่งสิคะ คุณนายพนอเป็นผู้กล่าวเชื้อเชิญก่อน ซึ่งทำให้สามีเชิญตามขึ้นอีกครั้งว่า เชิญท่านขุนตามสบายครับ สุภาพบุรุษสูงอายุผู้เป็นแขกทรุดตัวลงนั่งตามคำเชิญ พร้อมกับกล่าวว่า วันนี้คุณประนตกับคุณพนออยู่พร้อมหน้ากันทีเดียว ท่านขุนล่ะครับ วันนี้ไปไหนมา ถึงได้แวะมาที่นี่ คุณประนตถามยิ้มยิ้ม ท่านขุนถอนใจเบาๆก่อนที่จะตอบว่า ผมไม่ได้ไปไหนหรอก นอกจากตรงมาที่ชื่นชีวา กิริยาท่าทางตลอดจนแววตาที่บอกถึงความทุกข์กังวลของแขกสูงอายุ ทำให้สองสามีภรรยามองดูอย่างฉงน ดังนั้นนางนวกิจ จึงได้เอ่ยถามขึ้นว่า ท่านขุนคงจะมีธุระอะไรกับเรากระมัง ถูกแล้วครับ ผมมีธุระที่จะต้องปรึกษากับคุณพนอและคุณปนด และผมมีข่าวสำคัญมาบอกด้วย ท่านขุนพูดพร้อมกับหยิบบุหรี่ขึ้นมาจุดสูบ เอ๊ะ ท่านขุนมีธุระและมีข่าวสำคัญอะไรคะ สตรีเจ้าของบ้านซักถามอย่างสงสัย ผมมานี่ก็เพื่อจะมาขอร้องอะไรบางอย่างจากคุณปนดและคุณพนอ แขกสูงอายุพูดพร้อมกับมองดูเจ้าของบ้านทั้งสองด้วยสายตาวิงวอนและขอร้องก่อนที่จะพูดต่อไปว่า แต่ผมก็ยังไม่ทราบว่าคุณทั้งสองจะให้สิ่งที่ผมขอร้องได้หรือไม่ ขุนชาญยังไม่ยอมเปิดเผยธุระและข่าวสำคัญ โธ่มีเรื่องอะไรท่านขุนโปรดบอกมาเถิดค่ะ ไม่ต้องเกรงอกเกรงใจดิฉันกับคุณปนดหรอก เรารู้จักกันมาไม่ใช่ปีสองปีนะคะ เป็นสิบสิบปีแล้ว ดูเหมือนตั้งแต่ดิฉันยังไม่มีตานิเสียด้วยซ้ำไป ดิฉันกับคุณปนดไม่เคยคิดว่าท่านขุนเป็นคนอื่นนอกจากญาติ คุณนายพนอบอกแขกผู้สูงอายุของหล่อนอย่างอ่อนหวาน ถูกของคุณพนอครับ ท่านขุนมีอะไรก็กรุณาบอกผมเถิด อย่าได้เกรงใจผมเลย คุณปนดช่วยเสริม ผมขอบใจคุณพนอและคุณปนดมาก ความจริงธุระที่ผมมุ่งมานี้ไม่ใช่ธุระของผมโดยตรง เอ๊ะ ถ้าเช่นนั้นเป็นธุระของใคร เกี่ยวกับใครล่ะคะ นางนวกิจรีบซักถามด้วยความสนใจยิ่ง คุณชาญอรรถการยิ้มเล็กน้อยเมื่อถูกถาม แต่มันเป็นรอยยิ้มที่ไม่สู้จะแจ่มใสนัก ผมจะยังไม่พูดถึงธุระอันนั้น ธุระซึ่งผมมาเพื่อขอร้องอะไรบางอย่างจากคุณพนอและคุณปนด ผมจะพูดถึงข่าวสำคัญเสียก่อน ท่านขุนพูดมาเถิดค่ะ ดิฉันอยากทราบเสียเหลือเกิน คุณนายพนอรีบบอก ผมก็เช่นเดียวกันครับ คุณปนดสงสัยและอยากรู้ไม่แพ้ภรรยา ข่าวนั้นเกี่ยวกับใครคะ นางนวกิจซักขึ้นอีก ทนายชราผู้ภักดีต่อสุริเยน เบือนหน้าหลบสายตาของสองสามีภรรยาที่มองใบหน้าและแววตาของท่าน ท่านขุนสลุดสลดลงเล็กน้อย เสียงแหบต่ำและแผ่วเบาเมื่อตอบว่า ข่าวนั้นเกี่ยวกับคุณพงศูนย์สุริเยน เกี่ยวกับคุณพงศูนย์ สองสามีภรรยาพูดขึ้นพร้อมกันราวกับนัด ถูกแล้วครับ เกี่ยวกับคุณพงศูนย์ ท่านขุนยืนยันอีกครั้ง ซึ่งทำให้คุณนายพนอละล่ำละลักถามว่า คุณพงศูนย์ทำไมเหรอคะ มีอะไรเกิดขึ้นแก่เธอ ประกายตาของขุนชาญสลดลงจนเห็นชัด เมื่อได้ยินคำถามของสตรีผู้เป็นเจ้าของบ้าน คุณพงศูนย์เธอได้กลับมาจากฝรั่งเศสแล้ว ท่านขุนบอกด้วยน้ำเสียงแหบแห้ง แต่กระนั้นสองสามีภรรยาก็ยังได้ยินถ้อยคำเหล่านั้นอย่างถนัดชัดเจน คุณพงศูนย์กลับมาแล้ว คุณนายพนอทวนคำอย่างไม่แน่ใจ พร้อมกันนั้นหล่อนก็ถามขึ้นอย่างสงสัย เคลือบแคลงใจว่า เอ๊ะ ทำคุณพงศูนย์กลับมาจากฝรั่งเศส ตั้งแต่เมื่อไหร่กันคะ ทำไมเธอไม่เห็นส่งข่าวให้ดิฉัน หรือ เอ่อ ยายน้อย ทราบ นั่นสิครับ เราจะได้ไปรับเธอ ไม่เห็นท่านขุนส่งข่าวให้เราทราบบ้างเลย คุณปนดพูดเป็นเชิงต่อว่า แต่ท่านขุนก็นิ่งอึ้ง ไม่ได้โต้ตอบว่าอะไร นางนวกิจจึงได้พูดต่อไปว่า นี่ถ้ายายน้อยรู้เข้าคงจะเสียใจที่คู่มั่นกลับมาทั้งที แต่ไม่มีโอกาสรู้ ไหนว่าอีกแปดเดือนคงพงศูนย์ถึงจะกลับไงล่ะคะ หล่อนย้อนถามท่านขุนในประโยคหลัง ถูกแล้วครับ ตามกำหนดที่กล่าวไว้นั้นอีกแปดเดือน คุณพงศูนย์จึงจะกลับ แต่เธอมีความจำเป็นที่จะต้องกลับก่อนกำหนด และ เอ่อ ผมอยากจะขอร้องให้คุณปนดและคุณพนอเลิกขุ่นใจน้อยใจในการกระทำของคุณพงศูนย์เธอด้วย เพราะการกลับมาเมืองไทยในครั้งนี้ เธอไม่ได้ส่งข่าวให้ใครรู้เรื่อง แม้แต่ผมเอง จู่ๆ สุริยาก็ได้ต้อนรับเธอโดยไม่คาดฝัน ท่านขุนพูดด้วยเสียงราบเรียบ ดิฉันไม่เข้าใจ ผมไม่เข้าใจครับท่านขุน คุณนายพนอและคุณปนดพูดขึ้นเกือบพร้อมกัน มีอะไรเกิดขึ้นแก่คุณพงศูนย์เหรอคะ ท่านขุน เธอจึงได้กลับมาก่อนกำหนด และมาเงียบๆ โดยไม่ยอมบอกให้ใครรู้ คุณนายพนอถามขึ้นอีกครั้ง หล่อนหวนคิดถึงอะไรบางอย่างได้ ใบหน้าของหล่อนก็เปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อย ก่อนที่จะถามต่อไปว่า เอ่อ หรือว่าคุณพงศูนย์ไม่ได้กลับมาคนเดียว ใช่ไหมคะ เปล่าครับ คุณพงศูนย์เธอไม่ได้เป็นเช่นนั้น คุณพนอก็ทราบดีอยู่แล้วนี่ครับว่า คุณพงศูนย์ของผม เธอรักคุณน้อยมาก คุณชาญรีบบอกให้นางนวกิจเข้าใจ คุณพงของตนให้ดีขึ้น แต่อะไรล่ะคะ ที่เป็นต้นเหตุให้คุณพงศูนย์กระทำเช่นนั้น คุณนายพนอถามด้วยความสงสัยยิ่งขึ้น ส่วนคุณปนดนั้น เขาได้นั่งฟังภรรยาพูด และคุณชาญอัตการ สนทนากันอย่างตั้งใจ ครั้นแล้วเขาก็เต็มไปด้วยความฉงนสนเท่ ไม่แพ้คุณนายพนอผู้เป็นภรรยา เมื่อได้ยินท่านขุนพูดว่า คุณพงษ์กระทำเช่นนั้นก็เพราะเหตุว่า เธอได้เปลี่ยนแปลงจากพงศูนย์สุริเยนคนเดิม หมายความว่ายังไงกันคะ มีอะไรเกิดขึ้นแก่คุณพงศูนย์คะ สตรีเจ้าของบ้านรีบซักถามเสียงสั่น และแล้วในวินาทีต่อมา ทั้งนายและนางนวกิจต่างก็ต้องตะลึงงัน เมื่อได้ยินขุนชาญพูดว่า คุณปนดกับคุณพนอคงจะไม่ทราบว่าคุณพงศูนย์ได้กลับมาครั้งนี้อย่างคนพิการ คนพิการ คุณพงศูนย์เป็นอะไรไปคะ เธอเป็นอะไรไปครับ สองสามีภรรยาซักถามอย่างตกใจยิ่ง แววตาของคุณชาญอัตการบอกความปวดร้าวแทนผู้ที่กล่าวขวัญถึง เมื่อตอบว่า คุณพงศูนย์เธอตาพิการครับ ดวงตาของเธอใช้การไม่ได้ทั้งสองข้าง โธ่ คุณพงศูนย์ คุณนายพนอครางเบาๆอย่างสลดใจ ส่วนคุณประนดนั้นได้แต่ส่ายหน้าช้าๆ เมื่อพูดด้วยเสียงแหบแห้งว่า ผม ผมไม่คิดเลยว่าคุณพงศูนย์จะมีอันเป็นไปถึงเช่นนี้ ตลอดชีวิตเธอไม่เคยก่อกรรมทำเข็ญกับใคร มีแต่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลคนโน้นคนนี้ ใจบุญสุนทานไม่ผิดเจ้าคุณพ่อ ไม่น่าที่เธอที่จะ เธอไม่น่าที่จะต้องมารับกรรมเช่นนี้เลย เมื่อกี้ท่านขุนยังไม่ได้บอกผมเลยว่า คุณพงศูนย์กลับมาถึงเมืองไทยตั้งแต่เมื่อไหร่ มาถึงเมื่อวานนี้ เวลาเกือบสามทุ่มครับ เพราะในยาว่าเครื่องบินมาถึงตอนดอนเมืองเวลาสองทุ่ม ผมและทุกคนในสุริยาตกใจแทบสิ้นสติเหมือนถูกผีหลอก เมื่อจู่ๆคุณพงษ์ก็กลับมาโดยไม่บอกเล่ากล้าวเก้าสิบให้ใครรู้ คุณนมสะอาดถึงกับเป็นลมด้วยความเสียใจ เมื่อแลเห็นสภาพที่เปลี่ยนแปลงไปของคุณพงษ์แก ผมเองถึงกับน้ำตาไหลเมื่อคุณพงษ์ยื่นมือทั้งสองมาเบื้องหน้าให้ผมจูงเธอขึ้นบันไดตึกและบอกผมว่า ฉันกลับมาครั้งนี้ไม่มีโอกาสแลเห็นหน้าอาขุน นมสะอาดคุณน้อยและทุกๆคนที่ฉันเคยเห็น ท่านขุนเล่าด้วยเสียงแหบเครือ คุณนายพนอถามด้วยจิตใจที่ห่อเหี่ยว ข้าราชการกระทรวงต่างประเทศคนหนึ่งครับซึ่งดูเหมือนเขาจะไปดูงานหรือไปราชการที่นั่นเขาอุตส่าห์พาคุณพงศูนย์มาส่งที่สุริยาด้วยตนเอง ทำไมคุณพงศูนย์จึงได้เกิดตาพิการขึ้นมาล่ะครับ เธอเล่าให้ท่านขุนฟังบ้างหรือเปล่า คุณปนดเอ่ยถามอย่างสงสัยคุณชาญจึงเล่าว่า คุณพงษ์เล่าให้ผมฟังว่าเมื่อสองเดือนล่วงมาแล้วในวันสุดสัปดาห์เธอกับเพื่อนๆชาวต่างประเทศได้พากันไปเที่ยวนอกเมืองโดยมีเพื่อนของเธอผู้หนึ่งเป็นผู้ขับรถไปด้วยอัตราความเร็วที่ค่อนข้างสูงซึ่งพอถึงตอนเลี้ยวโค้งก็ได้ปะทะเข้ากับรถบรรทุกสินค้าเต็มแรง เธอรู้สึกแต่ว่าร่างของเธอถูกเหวี่ยงไปไกลแล้วก็กระทบกับของสิ่งหนึ่งเต็มแรงที่ศีรษะต่อจากนั้นเธอก็หมดสติเธอมาได้สติรู้สึกตัวอีกทีก็ที่โรงพยาบาลและรู้จากหมอว่าเธอได้มาอยู่ที่นี่หลายเดือนแล้ว ด้วยลักษณะของผู้ที่จำอะไรไม่ได้แม้แต่ตนเองและเมื่อสมองเป็นปกติคุณพงษ์ก็ได้รู้ว่าดวงตาทั้งสองของเธอไม่มีประโยชน์สำหรับเธอแล้วประสาทตาของเธอได้รับการกระทบกระเทือนอย่างหนักจึงไม่สามารถที่จะมองเห็นอะไร ท่านขุนหยุดอัดบุหรี่ ดวงตาทั้งคู่ฝ้าฟางเพราะความชราของวัยนั้นมีน้ำใสๆขังคลอเมื่อเล่าต่อไปว่า คุณพงษ์เธอมาบอกผมว่าเธอไม่อยากมีชีวิตอยู่เธออยากตายอย่างเพื่อนของเธอทั้งสามคนเพราะการมีชีวิตอยู่นั้นเป็นการทรมานเธอเล่าให้ผมฟังว่าจำนวนสามคนจากหกนั้นมีความพิการต่างๆกันคนหนึ่งต้องถูกตัดขาอีกคนหนึ่งหน้าตาเหวอะหวะเหมือนปีศาจพอส่องกระจกดูครั้งใดเป็นคลุ้มคลั่งทันทีส่วนตัวเองตาพิการ แต่ แต่ฉันคิดว่าในจำนวนสามคนคุณพงศูนย์โชคดีกว่าเพื่อนเพราะในตานั้นอาจมีหวังรักษาให้หายได้นี่คะ อ๋อดิฉันลืมถามท่านขุนไปว่า นอกจากคุณพงศูนย์จะกลายเป็นคนตาพิการไปเพราะอุบัติเหตุครั้งนี้แล้วหน้าตาของเธอจะต้องเสียโฉมไปด้วยหรือเปล่าคะ นางนวกิจเลียบเคียงถาม ทั้งนี้ก็เพราะเลือหล่อนเริ่มห่วงใยในอนาคตของธิดาสุดสวาทผู้เป็นคู่หมั้นของชายหนุ่มที่หล่อนกล่าวถึง คุณพนอแอบบอกตนเองว่าหล่อนทนไม่ได้ที่จะแลเห็นนาฏวดีนวกิจธิดาสาวสวยผู้น่ารักของหล่อนอยู่เคียงข้างชายพิการ แม้ว่าเขาผู้นั้นจะขึ้นชื่อว่า เป็นเศรษฐีอย่างพงศูนย์สุริเยน เปล่าครับ หน้าตาร่างกายของคุณพงษ์ไม่ได้มีตำหนิอะไรเลย ขาของเธอหักแต่ก็เข้าเฝือกและหายเรียบร้อยแล้ว ท่านขุนตอบ เวลานี้คุณพงศูนย์แกพักอยู่ที่ไหนครับ คุณปนดเอ่ยถามขึ้นบ้าง พักอยู่ที่สุริยาครับ เธอเก็บตัวเงียบ และไม่ต้องการให้ใครรู้ว่าเธอกลับมาจากฝรั่งเศสแล้ว ความจริงคุณพงศูนย์เธอไม่น่าจะรีบด่วนกลับมาเมืองไทยนะคะ ดิฉันคิดว่าเธอน่าจะอยู่รักษาตาให้หายเสียก่อน แล้วค่อยกลับมาจึงจะถูก เพราะหมอที่โน่นย่อมดีกว่าที่นี่ ทนายประจำตระกูลสุริเยนเหลือบตามองดูเจ้าของบ้านฝ่ายหญิงนิดหนึ่งพร้อมกับพูดว่า คุณพงษ์กลับมาเมืองไทยเพราะทนความว้าเหวไม่ได้ เธอบอกผมว่าถ้าจะตายเธอก็จะขอตายที่เมืองเกิด และที่บ้านสุริยาของเธอ ถ้าผมเป็นพงศูนย์ผมก็คงจะรีบกลับเมืองไทยเหมือนกัน ใครจะทนอยู่ในต่างประเทศตามลำพังในลักษณะคนตาพิการได้ คุณปนดพูดตามความรู้สึกอันแท้จริงของเขา ซึ่งทำให้ท่านขุนชาญยิ้มออกมาเสียงเล็กน้อย ไม่พูดว่ากระไร คุณปนดจึงได้เป็นฝ่ายถามขึ้นอีกว่า แล้วนี่ตกลงคุณพงศูนย์เธอเตรียมหาหมอที่ไหนมารักษาหรือยังครับ ระหว่างนี้ยังครับ คุณพงษ์รอเพื่อนของเธอ ซึ่งไปดูงานเพิ่มเติมที่อินเดีย อีกสามเดือนจึงจะกลับ เพราะเพื่อนของเธอคนนี้เป็นนายแพทย์ที่ชำนาญการทางโรคตามาก ท่านขุนบอกพร้อมกับยกแก้วน้ำขึ้นดื่ม พลาง เลียบเคียงถามว่า นี่คุณน้อยคงไปทำงานกระมังครับ ค่ะ ราวๆห้าโมงเย็นนั่นแหละ จึงจะกลับ นางพนอตอบแทนสามี หล่อนถอนใจอย่างทุกข์วิตกกังวลเมื่อพูดถึงธิดาสุดสวาทว่า เฮ้อ พูดถึงยายน้อยแล้วก็น่าสงสารเหลือเกิน นี่ถ้าทราบว่าคุณพงศูนย์มีอันเป็นไปเช่นนี้ คงร้องไห้ขี้มูกโป่ง โถ เสียแรงคอยนับวันนับคืนว่าเมื่อไหร่คุณพงศูนย์จะกลับ พอได้ข่าวว่ากลับมา หรือไม่ หรือมาในลักษณะคนพิการ คุณชาญอรรถการขยับกายเล็กน้อย ก่อนที่จะพูดขึ้นว่า ผมขอพูดถึงคำขอร้องของผมที่บอกกับคุณปนดคุณพนอไปเมื่อครู่นี้ ท่านขุนโปรดบอกมาเถิดครับ คุณนายนวกิจบอกท่านขุนจึงเริ่มเรื่องว่า ผมอยากจะขอร้องให้คุณอนุญาตให้คุณน้อยไปเยี่ยมคุณพงษ์บ้าง เพราะขณะนี้จิตใจของเธออ่อนแอไม่เข้มแข็งเหมือนเดิมเลย เธอต้องการคำปลอบ เธอต้องการคำปลอบประโลมใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าของคำพูดนั้นเป็นคุณน้อย โธ่จะเป็นอะไรไปคะ กับอีสมบัติแค่นั้น ประเดี๋ยวพอยายน้อยมารู้เรื่อง ประเดี๋ยวพอยายน้อยมารู้เรื่องเข้า ครั้นจะร้องไห้ และขอเตรียมรีบไปพบคู่มั่น ดิฉันคิดว่า ดิฉัน คุณปนด แล้วก็ยายน้อย จะไปที่สุริยาค่ะ ท่านขุนช่วยบอกคุณพงศูนย์ให้ทราบด้วย คุณนายพนอรีบบอกอย่างอ่อนหวาน แต่แล้วในวินาทีต่อมา หล่อนก็เต็มไปด้วยความอึดอัด เมื่อได้ยินลูกไม่ได้ยินชายสูงอายุผู้เป็นแขกพูดว่า นอกจากนี้วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ คุณพงศูนย์จะเดินทางไปพักผ่อนที่สุริยาน้อย และจะพักผ่อนอยู่ที่นั่นโดยไม่มีกำหนด ผมจึงอยากขอความกรุณาให้คุณอนุญาตให้คุณน้อยไปช่วยพยาบาลและคอยให้กำลังใจคุณพงษ์ เธอเองก็ปรารถนาที่จะอยู่ใกล้คุณน้อย แต่ยายน้อยทำงานนะคะ จะไปอยู่พยาบาลคุณพงศูนย์ได้ยังไง นางนวกิจรีบพูดเป็นเชิงแย้งและปฏิเสธไกลๆ ขอโทษ ผมคิดว่าถึงคุณน้อยจะออกจากงานก็คงไม่เสียหายอะไร เพราะคุณพงษ์เองก็คงจะไม่ยอมให้คุณน้อยออกไปทำงานนอกบ้านเมื่อแต่งงานกันแล้ว เออ ผมขอบอกว่าเรามีเงินทองกองกลางจ่ายให้คุณน้อยแทนเงินเดือนที่เธอขาดไปครับ อุ๊ย เรื่องเงินไม่สำคัญหรอกค่ะ คุณนายพนอชักเสียงห้วน ใบหน้าแดงระเรื่อเพราะขุ่นใจในคำพูดของผู้เป็นแขก แต่ดิฉันเกรงคำครหานินทาของชาวบ้าน ในเมื่อคุณพงศูนย์กับยายน้อยของดิฉันยังไม่ได้แต่งงานกัน กลายเป็นเพียงคู่มั่นน่ะ ยังไม่มีอะไรแน่นอนหรอกค่ะ เพราะอาจจะมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ ถ้าเกิดขึ้นแล้ว ฝ่ายดิฉันย่อมเป็นฝ่ายเสียหาย ไม่ใช่ฝ่ายท่านขุน คุณพนอพูดถูก แต่ผมก็อยากจะพูดบ้างว่า ถ้ามีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วก็ ต้องไม่ใช่คุณพงษ์เป็นต้นเหตุแน่นอน เพราะคุณพงษ์เธอรักคุณน้อย ที่ผมพูดนี่ไม่ใช่เพราะคุณพงษ์ ของผมกำลังตาบอดไม่มีใครต้องการ คุณชาญอรรถการพูดเสียงเรียบ แต่การเน้นหนักในบางประโยค อันทำให้ผู้ฟังรู้สึกอึดอัด ละอายใจ ในที่สุด ในที่สุดคุณปนดก็เอ่ยขึ้นว่า เอาเถิดครับ เรื่องอะไรทั้งหมดผมจะจัดการให้ตามคำขอร้องของท่านขุน ขุนชาญสบตากับประมุขของบ้านชื่นชีวาอย่างขอบน้ำใจ อย่างขอบน้ำใจในความเอื้ออารีของเขาให้แก่คุณพงของตน ผมขอบใจคุณปนดมากที่ตกลงให้สิ่งของที่ ที่ตกลงให้สิ่งที่ผมขอร้อง ความจริง ผมจะมาเจรจาตามคำร้องของคุณพงษ์อีกทีหนึ่ง ท่านขุนขยับกายเล็กน้อยเมื่อเอ่ยปากลาว่า ผมเห็นจะต้องลาคุณปนดคุณปนอกลับเสียที เพราะมารบกวนเวลาเสียนาน เชิญเถิดครับ ค่ำนี้ผมจะพายายน้อยไปเยี่ยมคุณพงศูนย์ที่สุริยา ท่านขุนช่วยบอกให้เธอทราบด้วย ครับ ชายสูงอายุผู้เป็นแขกรับคำเบาๆ แล้วก็พาร่างออกไปจากห้องนั้น พร้อมกับคิดขุ่นในใจนางนวกิจ ด้วยท่านขุนรู้ดีว่าหล่อนไม่พอใจที่สามีรับคำเช่นนั้นกับตน ส่วนคุณปนดนั้นพอรถของท่านขุนชราพ้นเขตบ้าน พ้นเขตบ้านชื่นชีวาของเขาไปแล้ว เขาก็พูดกับภรรยาอย่างไม่สู้จะพอใจว่า เมื่อครู่นี้คุณพนอพูดอะไรไม่น่าฟังเลย รู้หรือเปล่าว่าท่านขุนแกเคืองเอา เคืองก็ช่างปะไรล่ะคะ ดิฉันไม่แคร์หรอก หน่อย เอาอำนาจเงินมาทั้งขู่ ทั้งๆที่ไม่ใช่เงินของตัว เงินน่ะ ต่อให้มี ต่อให้มีล้นฟ้าก็อาจหมดได้ ถ้าเจ้าของบ้านเป็นคนไร้ความสามารถ คนพิการใช้ไปวันหนึ่งวันหนึ่งก็จะต้องหมด ภรรยากระแทกเสียงพูดอย่างไม่พอใจเช่นกัน คุณพนออย่าพูดให้ฉันเข้าใจว่ากำลังรังเกียจคุณพงศูนย์เลย ฉันไม่อยากฟัง คุณปนดพูดเสียงขุ่น ภรรยาจึงพูดเสียงอ่อนลงเมื่อสารภาพว่า ดิฉันไม่ได้รังเกียจคุณพงศูนย์หรอกค่ะ แต่ดิฉันสงสารลูกเหลือเกิน ที่จะต้องแต่งงานกับคนตาบอด ยายน้อยคงไม่มีความสุขไปตลอดชีวิต ที่ต้องหมกชีวิตไว้กับความมืดมนของสามี ซึ่งไม่มีโอกาสได้ชื่นชมแม้แต่ความงดงามของผู้ที่เป็นภรรยา เป็นเมีย คุณพนอ ฉันไม่เลยเคยคิดเลยว่าจะได้ยินคำพูดของคุณอย่างนี้ นี่ถ้าฉันเกิดมีอันเป็นไป โดยมีสภาพคล้ายคลึงกับคุณพงศูนย์เข้า ฉันมิต้องถูกทอดทิ้งให้อยู่คนเดียวหรือ นายนวกิจพูด พร้อมกับมองดูภรรยาของเขา ราวกับเป็นคนแปลกหน้า นี่สตุสตรีผู้ที่เขาเคยชื่นชมตลอดมา อุ๊ย คุณปนดเปรียบเทียบอะไรอย่างนั้นคะ ดิฉันกับ ดิฉันกับคุณยายน้อยกับคุณพงศูนย์อยู่ในฐานะแตกต่างกันนะคะ คุณอย่าดูถูกน้ำใจดิฉันเกินไปนัก ประโยคท้ายหล่อนพูดอย่างน้อยใจ แต่สามีไม่เอาใจใส่ นอกจากพูดขึ้นว่า คุณพนอ อย่าลืมนะว่าพวกสุริเยนตลอดจนคุณพงศูนย์มีบุญคุณกับเราอย่างล้นเหลือ ฉันรอดจากการเป็นบุคคลล้มละลายเพราะใคร ไม่ใช่คุณไพศาลสุรสมบัติ คุณพ่อของคุณไพศาลหรอกหรือ แล้วก็ตานิดได้ไปเรียนต่อที่เมืองนอกเมืองนาน่ะ เงินของใครก็เงินของคุณพงศูนย์อีก เพราะฉะนั้นก็อีแค่สมบัติ เพราะฉะนั้นก็อีแค่สมบัติให้คู่มั่นเข้าไปรักษาพยาบาล กัน ฉันไม่เห็นเสียหน้า ไอ้เรื่องปากของชาวบ้านน่ะ คุณพนออย่าไปฟังเลย ถึงเราอยู่เฉยๆ อาจถูกคนว่าต่างๆนานาก็ได้ เพราะคนพวกนั้นน่ะ เขาไม่เคยแลเห็นความดีของใครหรอก นอกจากตัวของเขาคนเดียว หมายความว่าคุณปนดจะให้ยายน้อยไปพยาบาลคุณพงศูนย์ที่สุริยาน้อยจริงๆ ดังที่บอกท่านขุนไปเหรอคะ ภรรยาถามเบาๆ ถูกแล้ว สามีก้มศีรษะ รับคำเสียงหนักแน่น สุริยาน้อย ดูเหมือนอยู่ถึงประจวบนะคะ ฉันก็ไม่เห็นแปลกอะไรนี่ คุณปนดพูดตัดบท พร้อมกับเดินออกไปจากห้องนั้นเงียบๆ โดยทิ้งภรรยา นั่งครุ่นคิดไม่สบายใจอยู่คนเดียว จริงอยู่ แต่เดิมนั้นหล่อนยินยอม และยินดีให้ธิดาคนสวย มั่นกับพงศูนย์สุริเยน ผู้สง่างามและมั่งคั่ง ทั้งมีอนาคตอันสดใส แต่บัดนี้อนาคตของนายสุริเยน หนุ่ม มีแต่ความมืด เอาใหม่นะ แต่บัดนี้อนาคตของนายสุริเยนหนุ่ม มีแต่ความมืดมน เงินทองทรัพย์สมบัติที่มีอยู่นั้น ย่อมมีวันที่จะหมดไปได้ แต่ในเมื่อ ในเมื่อมีแต่ทางจ่ายฝ่ายเดียว เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว อนาคตของนาฏวดีธิดาของหล่อนแล้วเล่าจะเป็นเช่นไร ถ้าดวงตาของไพศาลไม่หาย จบบทที่หนึ่ง